วันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจากแบรนด์ Lydsto ครับดูดกวาดถูนะครับรวมไปถึงนะครับสามารถที่จะกลับไปแท่นชาร์จเองอัตโนมัติได้ด้วยนั่นเองนะครับโดยที่ด้านบนตัวเนี้ยจะไม่มีตัวเรดาร์หรือว่า LiDAR นะครับในการตรวจจับแผนที่นะแต่เขาเนี่ยสามารถวาดแผนที่นะครับได้จากการชนนะครับแล้วก็จดจำผ่านแอปตัว Lydsto นั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความสูงอยู่ที่ประมาณแค่70เซนติเมตรนะครับจากข้างล่างจนถึงข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปตามมุมตามใต้เตียงใต้โต๊ะใต้ตู้เนี่ยได้ดีกว่าไอ้พวกที่มีหุ่นยนต์เรดาร์อยู่ข้างบนนะครับแล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์นะครับกันตกต่างๆอะไรพวกนี้สบายๆนะครับครบเซตของเขาเลยนะก็จะมีรีโมทควบคุมนะครับเผื่อแบบใครไม่อยากต่อแอปใช่ไหมก็ใช้งานสั่งงานจากตรงนี้ได้นะครับกวาดดูถูได้ในเครื่องเดียวในงบประมาณจำกัดนะครับผมว่าเจ้าตัว Lydsto G4 ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของเครื่องดูดฝุ่นนะครับเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบอัตโนมัติเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลย สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการรีวิวนะครับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นจากแบรนด์ Lydsto ครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Lydsto G4 นั่นเองเย้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับถือว่าเป็นรุ่นเล็กสุดนะครับที่ทางแบรนด์ Lydsto เนี่ยทำออกมานะครับเพื่อที่ว่าอยากให้เพื่อนๆเนี่ยทุกบ้านนะครับได้มีหุ่นยนต์ดูดฝุ่นดีๆเนี่ยเอาไว้ใช้นะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันดูดกวาดถูนะครับรวมไปถึงนะครับสามารถที่จะกลับไปแท่นชาร์จเองอัตโนมัติได้ด้วยนั่นเองนะครับถือได้ว่าครอบคลุมการใช้งานแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยราคาแบบจับต้องได้มากๆนะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่ามันมีฟังก์ชันการใช้งานนะครับแล้วก็คุณสมบัติอะไรบ้างไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Lydsto G4 ตัวนี้นะครับมีด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับก็คือสีดำตัวนี้กับสีขาวนั่นเองนะครับผมโดยที่ด้านบนตัวนี้จะไม่มีตัวเรดาร์หรือว่า LiDAR นะครับในการตรวจจับแผนที่นะแต่เขาเนี่ยสามารถวาดแผนที่นะครับได้จากการชนนะครับแล้วก็จดจำผ่านแอปตัว Lydsto นั่นเองนะครับหรือถ้าเกิดใครใช้งานแอป Tuya อยู่นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับเจ้าตัว Lydsto G4 ตัวนี้เนี่ยเข้ากับแอป Tuya ได้เช่นกันนะครับเพื่อที่จะไปสร้างพวก automation ต่างๆเนี่ยได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะถัดมานะครับเรามาดูอุปกรณ์ในกล่องกันดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอันดับแรกเลยคือตัวเครื่องแบบนี้นะครับผมนี่นะครับก็จะมีตัวปุ่มเปิดปิดเครื่องนะครับปุ่มกลับไปที่แท่นชาร์จนะครับมีสัญลักษณ์ตัว Wi-Fi ในการเชื่อมต่อให้นะครับ นี่นะครับเป็นสีดำเนาะอันนี้ก็สภาพจะมีรอยการใช้งานนะครับเนี่ยผมใช้งานมาประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะก็คือเอามาทดสอบการใช้งานแบบเต็มที่เลยว่าเฮ้ยมันดีไหมมันเป็นยังไงมันหรือเปล่ามันเป็นอะไรนะครับถือได้ว่าตอบโจทย์ผมนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยแล้วก็ด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะเป็นถาดนะครับในการเก็บฝุ่นนะฮะแล้วก็ใส่น้ำนะครับอยู่ที่ตรงนี้นั่นเองนะครับเนี่ยครับด้านบนเราก็ทำความสะอาดนะฮะในเวลาที่มีฝุ่นต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่นะตรงนี้ก็เป็นที่ใส่ฟิลเตอร์นะครับดึงออกมานี่ก็จะมีฟิลเตอร์พวกนี้โอเคก็ใส่เก็บเข้าไปเหมือนเดิมแบบนี้นะครับ ส่วนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะเป็นตัวปล่อยน้ำนะครับผมซึ่งจุกน้ำเนี่ยมันจะอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะแกะปุ๊บนี่แล้วก็ใส่น้ำได้เลยนะครับผมตัวถังน้ำตัวนี้นะครับก็มีความจุอยู่ที่ประมาณ230มิลลิลิตรนะครับผมสามารถที่จะถูบ้านนะคะใหญ่ๆได้สบายๆนะครับโดยที่มันยังสามารถนะครับตั้งระดับการปล่อยน้ำได้นะครับสูงกลางต่ำนะครับก็สามารถตั้งผ่านแอปได้เลยนะครับถัดมานะครับด้านหลังนี่นะครับก็จะมีนี่แปรงนะครับในการ ปัดฝุ่นต่างๆเข้ามาที่ตัวช่องดูดฝุ่นตรงนี้นะครับก็จะสังเกตว่าอันนี้หลังจากการใช้งานมาประมาณ2เดือนนะครับก็จะเห็นว่าสภาพประมาณนี้เนาะซึ่งในกล่องเนี่ยเขาจะมีตัวอะไหล่สำรองมาให้เราอยู่แล้วนะครับนี่แปรงอีก1ชุดนะครับผม ถ้าเกิดมันบานมากเพื่อนๆก็หาเปลี่ยนได้นะครับซื้อกับทางตัว Lydsto ได้เลยแล้วก็อันนี้เป็นกรอง HEPA อีก1อันแถมมาให้นะครับ นี่แล้วก็ตัวผ้าตัวนี้นะครับก็เป็นการถอดแบบนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็ใส่เข้าไปนะครับแบบนี้ นี่นะครับสอดเข้าไปแล้วก็ฟึบแค่นี้เลยนะครับเนี่ยมันจะเป็นตัวสอดแบบนี้นะครับเห็นไหมตัวผ้าตัวนี้อาจจะแรกๆนะอาจจะสอดยากนิดนึงนะครับเพื่อนๆถ้าใครแบบไม่ค่อยได้ใช้มาใช้อันนี้ก็เอ้ยสอดยังไงก็นี่ครับใส่เข้าไปแบบนี้ตามร่องนะครับนี่นะครับก็ใส่เข้าไปฟึบแบบนี้นะฮะแล้วก็ติดตุ๊กแกเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ เรียบร้อยนี่ก็สามารถที่จะใช้งานถูพื้นได้แล้วนะครับตัวล้อตัวนี้นะครับสามารถที่จะวิ่งข้ามสิ่งกีดขวางนะครับที่มีความสูงประมาณ 1.5 เซนได้นะครับหรือประมาณ15 มิลเนาะอันนี้ก็สามารถที่จะใช้งานนะครับผ่านได้สบายๆเลยแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยบ้านใครที่แบบมีใต้โซฟา มีใต้ตู้เยอะๆนะครับใต้เตียงเนี่ยแล้วแบบความสูงเนี่ยมันแบบไม่ได้สูงมากนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยมันมีความสูงอยู่ที่ประมาณแค่70เซนติเมตรนะครับจากข้างล่างจนถึงข้างบนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะเข้าไปตามมุมตามใต้เตียงใต้โต๊ะใต้ตู้เนี่ยได้ดีกว่าไอ้พวกที่มีหุ่นยนต์เรดาร์อยู่ข้างบนนะครับอันนี้มันเหมือนกับเข้าไปได้ต่ำกว่าพูดง่ายๆนะก็ทำให้เราสามารถที่จะดูดพวกเศษฝุ่นต่างๆจากใต้ตู้ใต้เตียงเนี่ยได้ดีมากขึ้นนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับแล้วก็จะมีพวกเซ็นเซอร์นะครับกันตกต่างๆอะไรพวกนี้สบายๆนะครับครบเซตของเขาเลยนะ นี่นะครับผมเปิดปิดเครื่องอยู่ด้านข้างนี้นะครับผมนี่ โอเค ถัดมานะครับในกล่องก็จะมีรีโมทนะครับมาให้เราใช้งานควบคุมนะครับเผื่อแบบใครไม่อยากต่อแอปใช่ไหมก็ใช้งานสั่งงานจากตรงนี้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการปรับแรงลมปรับระดับการปล่อยน้ำนะครับปรับโหมดการดูดฝุ่นนะครับนี่การกลับเข้าที่ชาร์จโหมด auto หรือจะเป็นการบังคับนะครับให้เจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันเดินไปตามที่เราต้องการก็สามารถที่จะกดจากรีโมทตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีตัวอะไหล่สำรองที่เราบอกไปนะครับนี่นะครับให้เรานะ แล้วก็อันนี้เป็นตัวทำความสะอาดนะครับผม นี่ โอเคแล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นแท่นชาร์จของเขานะครับแท่นชาร์จตัวนี้นะครับก็มีความสามารถพิเศษนะครับเหมือนกับตัวรุ่นใหญ่ๆเลยนะครับที่ราคาแบบแพงๆก็คือมันสามารถที่จะกลับมาชาร์จไฟอัตโนมัติเวลาที่แบตใกล้หมดได้นั่นเองนะครับหรือว่าทำความสะอาดเสร็จครบรอบห้องแล้วเนี่ยมันก็ทำการวิ่งกลับเข้ามาที่ตัวแท่นชาร์จเนี้ยให้เราอัตโนมัตินะครับ แล้วก็อันนี้เป็นอะแดปเตอร์นะครับชาร์จไฟ ต่อมานะครับเรามาทดสอบการใช้งานผ่านตัวแอปกันเลยดีกว่านะครับอันดับแรกเลยก็โหลดแอป Lydsto เข้ามาแบบนี้นะครับเพื่อนๆก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยนะครับจากนั้นนะครับก็เพื่อนๆนะครับกดปุ่ม Reset นะครับ2ปุ่มนี้นะครับนี่กดค้างไว้เลยนะครับ ให้ไฟสีฟ้าขึ้นนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วเราก็กดคำว่าเพิ่มอุปกรณ์นะครับ จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนหาคำว่า Robot Lydsto G4 ตัวนี้นะครับนี่มันก็จะมี2โหมดนะโหมดปกติกับโหมดความเข้ากันได้นะครับอันนี้ผมแนะนำว่าให้เพื่อนกดโหมดความเข้ากันได้เลยครับอันนี้ง่ายสุดแล้วก็กดขั้นตอนถัดไปครับจากนั้นนะครับก็เลือก Wi-Fi ที่เราต้องการเชื่อมต่อใส่ password เข้าไปนะครับกดยืนยันนะครับ นี่แล้วก็ ไปที่ค่ากำหนดนะครับจากนั้นเนี่ยให้เพื่อนเลือกนะครับตัว Wi-Fi เนี่ยให้เปลี่ยนเป็นคำว่านี่ฮะ Smart Life นะครับมันจะขึ้นตัวนี้นะ Smart Life แล้วก็ตามด้วยชื่อนะครับ F X X X นะอันนี้ก็กดเข้าไป พอกดเสร็จแบบนี้นะครับเชื่อมต่อเรียบร้อยกลับมาที่แอป Lydsto ครับแล้วก็กดกำหนดค่านี่นะครับ แค่นี้นะครับก็รอให้ตัวเครื่องเนี่ยมาทำการซิงค์ข้อมูลกันนะครับ รอดูนะครับผม ฟื้อไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับพอเชื่อมต่อเสร็จเรียบร้อยมันจะเด้งกลับมาหน้านี้นะครับถ้าไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจนะครับ กดล้างแอป1ทีนะครับผมแล้วก็เข้าไปใหม่นะครับ นี่เข้าไปใหม่ปึ๊บ มาแล้วนะครับ Lydsto G4 นะครับนี่สำหรับใครที่ใช้งานนะครับผ่านแอป Tuya อยู่แล้วนะครับใครที่มีแบบ Smart Home อยู่แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อผ่านแอป Tuya ได้เช่นกันนะอันนี้ก็สามารถใช้งานได้ทั้ง2แอปเลยนะพอเชื่อมต่อเสร็จนะครับเราก็จะได้หน้าตานะครับของตัวแอป Lydsto นะครับมาแบบนี้นะครับตรงนี้เนี่ยก็จะมีเรื่องของตัวระยะทางนะครับในการทำงานอะไรพวกนี้บอกนะครับถ้าหากเราเริ่มทำความสะอาดไปเนี่ยก็จะมีแผนที่บอกตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเนี่ยกลับสู่แท่นชาร์จนะครับเริ่มต้นนะครับเดินตามขอบทำความสะอาดเฉพาะจุดนะครับตั้งค่าโหมดเนี่ยแรงดูดก็สามารถปรับได้2ระดับนะครับส่วนน้ำเนี่ยเราก็สามารถเลือกปรับได้3ระดับคือน้ำน้อยน้ำออกปานกลางน้ำออกเยอะนะครับผมแล้วก็ เลือกได้เลยแบบนี้ถัดมาการทำความสะอาดเฉพาะจุดนะครับเราก็สามารถกดได้นะครับหรือว่าจะให้เดินตามขอบก่อนนะครับก็กดได้หมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดเราต้องการเริ่มต้นก็กดคำว่า start แบบนี้ได้เลยนะครับแล้วเกิดเราต้องการให้ตัวเครื่องกลับนะฮะมาที่แท่นชาร์จเราก็กดนะครับกลับสู่แท่นชาร์จแบบนี้ก็ได้หรือจะกดที่ปุ่มตรงนี้ก็ได้นะครับถัดมานะครับมีเมนูการตั้งค่าอะไรบ้างนะครับเรามาดูกันนี่การตั้งค่ากำหนดเวลาให้มันทำความสะอาดล่วงหน้านะครับก็คือเข้าไปตั้งค่าได้เลยนะครับว่าจะให้มันทำความสะอาดตอน 9 โมงเช้า 10 โมงเช้าหรืออะไรอย่างนี้นะครับ รีโมทคอนโทรลนะครับก็จะเหมือนกับตัวรีโมทตัวนี้นะครับสามารถใช้แอปก็ได้หรือใช้ตัวรีโมทตัวนี้ก็ได้เช่นกันครับโหมดห้ามรบกวนนะครับผมก็สามารถเปิดใช้งานได้นะครับการแชร์อุปกรณ์นะครับบันทึกการทำความสะอาดนะครับตัวนี้ถ้าเกิดมีการใช้งานก็จะมีบันทึกแบบนี้บอกนะครับว่าเฮ้ยเราใช้งานมาแล้วเท่าไหร่ยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับตัววัสดุสิ้นเปลืองนะครับเราสามารถมาดูนะครับแล้วก็กดรีเซ็ตได้ถ้าเกิดมันถึงศูนย์เมื่อไหร่เนี่ย เราก็ทำการเปลี่ยนเสร็จแล้วกดรีเซ็ตนะครับผม นี่แล้วก็ตั้งชื่ออุปกรณ์ต่างๆนะครับอัปเดตเฟิร์มแวร์ถ้ามีเฟิร์มแวร์ก็กดอัปเดตจากตรงนี้ได้เช่นกันนะครับ โอเคอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับของเจ้าตัว Robot G4 นะครับก็ถือว่าใช้งานผ่านแอปได้อย่างง่ายๆเลยนะครับผมถัดมานะครับเราจะมาต่อผ่านแอป Tuya ให้ดูด้วยนะครับก็กดเข้ามานะครับที่แอป Tuya นะครับนี่เห็นไหมขึ้นมาแล้วเราก็กดคำว่า Add ได้เลยนะครับ ตรงรหัส Wi-Fi ตัวนี้นะครับเราก็ใส่รหัส Wi-Fi ที่ต้องการเชื่อมต่อกดถัดไปนะครับแล้วก็รอนะครับให้เจ้าตัว G4 ตัวนี้เนี่ยเชื่อมต่อกับแอป Tuya ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ นี่ครับพอเชื่อมต่อเสร็จนะครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้เราก็กดคำว่าเสร็จสมบูรณ์ได้เลยนะครับนี่ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะครับผม หน้าตาก็จะคล้ายๆกันนะครับแตกต่างกันบ้างนะแต่ว่าฟังก์ชันโดยรวมคือเหมือนกันหมดเลยนะครับเนี่ยก็สามารถเลือกโหมดต่างๆจากตรงนี้ได้นะครับ มีเซ็นเซอร์กันตกนะ แล้วก็ตัวแอปนะครับ ให้ดูตัวแอปเขาก็ทำการวาดแผนที่ให้เราด้วยนะ ครับเรามาสรุปนะครับจุดเด่นของเจ้าตัว Lydsto Robot G4 ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของตัวความคุ้มค่าของฟังก์ชันการใช้งานของเขานะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะกวาดได้ถูได้นะครับดูดได้ก็คือครบเซตเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยตัวเครื่องเนี่ยสามารถปรับนะครับการปล่อยระดับน้ำได้นะครับก็คือเบาสูงกลางต่ำแล้วกันเนาะ3ระดับนะครับแล้วก็ตัวแรงดูดเนี่ยอยู่ที่ 1,600 PA นะครับสามารถปรับได้2ระดับก็คือระดับสูงกับระดับต่ำนั่นเองนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรุ่นเล็กนะครับที่มันมีการปล่อยหรือว่าการปรับระดับน้ำได้ปกติถ้าเกิดเป็น robot ทั่วๆไปนะครับจะไม่สามารถที่จะปรับระดับการปล่อยน้ำได้นะครับสำหรับตัวที่ราคาถูกๆเนาะแต่ว่าเจ้าตัว Lydsto G4 ตัวนี้เนี่ยสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเชื่อมต่อนะครับได้ผ่านแอปนะครับควบคุมได้เลยไม่ว่าจะเป็นแอป Lydsto นะครับหรือว่าจะเป็นแอป Tuya เนี่ยสามารถเชื่อมแล้วก็ใช้งานสั่งการต่างๆตั้งค่าได้ จากในแอปได้อย่างง่ายดายเลยนะครับรวมไปถึงนะครับตัวเครื่องเนี่ยมันมีความสูงนะครับเพียงแค่70 เซนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบ้านใครที่มีโต๊ะมีตู้มีเตียงเยอะๆนะครับแล้วแบบมีที่ว่างนะครับในการให้ตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันเข้าไปได้นะครับถ้าเป็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะมีตัวเรดาร์หรือว่า LiDAR ตัวนี้เนี่ยในการวาดแผนที่เนาะมันทำให้ความสูงเนี่ยมันมากกว่า70 เซนเวลาที่เราปล่อยตัว robot นะครับแล้วมันจะเข้าไปตามซอกตามซอยหรือว่าตามใต้โต๊ะใต้เตียงเนี่ยมันเข้าไม่ได้เพราะว่ามันติดตัวเรดาร์ตัวนี้เนาะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่ติดนะครับใช้การสร้างแผนที่จากการชนนี่นะครับ แล้วก็สเก็ตแผนที่ลงมาในแอปให้เรานะครับผมและในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัว Lydsto Robot G4 รุ่นนี้นะครับอยู่ที่ราคา 4,990 บาทเท่านั้นเองนะครับโอ้โหถือได้ว่าให้มาแบบฟังก์ชันคุ้มค่ามากๆนะครับในราคาที่แบบจับต้องได้จริงๆนะใครที่กำลังมองหานะครับเครื่องดูดฝุ่นนะครับกวาดดูดถูได้ในเครื่องเดียวในงบประมาณจำกัดนะครับผมว่าเจ้าตัว Lydsto G4 ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งในตัวเลือกของเครื่องดูดฝุ่นนะครับเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นแบบอัตโนมัติเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะเพราะว่าสามารถที่จะตั้งเวลานะครับปล่อยออโต้ได้เวลาที่แบตมันใกล้หมดหรือว่าทำงานเสร็จครอบคลุมแผนที่แล้วเนี่ยกลับมานะครับที่แท่งชาร์จอัตโนมัติด้วยนะครับโอ้โหถือได้ว่าฟังก์ชันให้มาแบบจัดเต็มในราคาสบายกระเป๋าจริงๆนะใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะครับสำหรับเพื่อนคนไหนที่ดูคลิปแล้วถูกใจก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องชู Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้ครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย